ส่องภาพล่าสุดอาม ชุติมา ไปทำอะไรมา ปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวดาวรุ่งที่พุ่งแรงมาก สำหรับอาม ชุติมา บอกเลยว่าหลังจากจบศึกดราม่าไหทองคำไปแล้ว ตอนนี้ดูชีวิตเธอจะดีขึ้นมาก งานรุ่งพุ่งแรงสุดๆ ล่าสุดสาวอามได้โพสต์ภาพตัวเองลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เห็นได้ชัดเจนเลยว่าสวยขึ้นเป็นกองผิดหูผิดตา ออร่าเปล่งประกายมาก และความเป็นตัวของตัวเองและเป็นกันเองกับแฟนคลับ ถึงได้มีแฟนคลับติดตามเยอะขนาดนี้ และวันนี้ทางทีมงานก็มีภาพน่ารักน่ารักของสาวอามมาให้ชมกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามวาไรตี้ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ